เพจทางการของ Miss Universe Thailand ได้โพสต์วิดีโอของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ แต่มีชาวฟิลิปปินส์ท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ปีนี้มีเพียงมิสฟิลิปปินส์เท่านั้นที่จะได้ครองมงกุฎจะเป็นใครอื่นไม่ได้ แม้ชาวลาตินนับร้อยยืนยันว่าไทยควรจะได้รับมงกุฎนะครับผม
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สบายดีสวัสดีพี่น้องปองไปหมดสุคูสู่คนมาพบกับละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสิบสี่ และใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ที่ต่างชาติต่างก็ยกย่อง และมั่นใจว่าเธอจะได้ครองมงกุฎแม้จะมีชาวฟิลิปปินส์บางคนไม่ปลื้มก็ตามนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมรับฟังกันได้เลย ต้องบอกว่าสุดปังอลังการทำแฟนนางงามทั่วโลกตาค้างกับลุคล่าสุดของโอปอสุชาตา ชวงซีสาวน้อยนาไทยตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์ที่เป็นตัวแทนประเทศไปประกวดบนเวทีระดับโลก อย่างเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเม็กซิโก ที่ล่าสุดเธอปรากฏตัวในชุดไทยสิริพัตราศรีวาลัย สวยสง่าจนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คล้ายกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงมากเลยนะครับ อีกทั้งยังมีชินหยุดโลก ชวนขนลุกตอนที่โอปอเดินไปไว้มงกุฎงานนี้ทำให้แฟนนางงามลุ้นหนักว่า หรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่คว้ามงกุฎสามกลับมาให้ไทยได้สำเร็จหลังจากที่รอคอยมานาน สามสิบหก ปีนะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าตัวแทนของประเทศไทยไม่ทำให้แฟนๆทั่วโลกผิดหวังตั้งแต่วินาทีแรกที่เธอเข้ากองประกวด ทันทีที่เธอลงจากรถเพื่อเข้าสถานที่เก็บตัวก็มีแฟนๆชาวไทย และชาวลาตินมารอต้อนรับ พร้อมเชียร์สนั่นว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าคนที่เชียร์น้องนั้นไม่ได้มีแค่แฟนๆชาวไทย แต่มีแฟนๆจากทั่วโลกเห็นนะครับความโดดเด่นของเธอโดยเฉพาะชาวเม็กซิโก และมีความมั่นใจว่าเธออาจจะมงลงในปีนี้ ซึ่งมีชาวเม็กซิโกท่านหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ฉันชอบเธอที่เธอให้ความเคารพแก่ชาวเม็กซิโกนะครับฉันอยากให้เธอนำมงกุฎกลับประเทศไทย มีชาวเม็กซิโกอีกท่านบอกว่า หากยังมีคนคิดว่าประเทศไทยไม่ได้มงกุฎปีนี้ มันก็แค่คนงี่เง่าคนหนึ่งเท่านั้น เธอเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด และโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับผู้จัดงานประกวดที่จะมอบมงกุฎนั้นให้กับประเทศของเธอในรอบ สามสิบหก ปี ฉันไม่ใช่คนไทยนะ แต่ฉันแน่ใจว่าผู้หญิงคนนี้จะชนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีชาวฟิลิปปินส์บางคนนะครับที่ไม่ชอบสิ่งนี้พร้อมคอมเมนต์บอกว่าปีนี้มงต้องลงมิสฟิลิปปินส์เท่านั้น จะเป็นใครอื่นไม่ได้ ต้องเป็นมิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์เท่านั้นนะครับ ต่อกับคอมเมนต์นี้ก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนเข้ามาตอบกลับไปว่าหยุดความคิดนั้นซะ ฉันรู้ว่าคุณไม่ใช่ชาวฟิลิปปินส์อย่าเข้าใจผิดชาวฟิลิปปินส์นะ ทุกคนสมควรที่จะได้รับมงกุฎไม่ใช่แค่ชาวฟิลิปปินส์เท่านั้น ลบคอมเมนต์นั้นซะนะครับ ชาวฟิลิปปินส์คนเดิมนะครับก็ตอบกลับไปว่า แล้วไงก็ฉันภูมิใจที่เป็นคนฟิลิปปินส์นี่อย่ามาสอนฉันเลยนะครับคุณตั้งหากที่ควรดูและอ่านให้เยอะนะครับผมก็ต้องบอกว่าทุกชาติมีสิทธิ์เชียร์ตัวแทนของประเทศตน แต่ว่าควรที่จะเชียร์ในพื้นที่ของตนเหมือนชาวลาตินหลายๆ คนที่บอกว่าขอเชียร์นางงามบ้านตนนะ แต่ถ้านางงามที่ตนเชียร์นั้นไม่ชนะก็ขอ เชียร์ Miss Universe ไทยต่อ ไม่ใช่ว่าจะไปมั่นอกมั่นใจว่านางงามจากประเทศตนเท่านั้นที่จะได้เป็นผู้ชนะนะครับ ที่สำคัญไม่ไปเม้นในพื้นที่ของประเทศอื่นแบบนี้ เหมือนชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ที่บอกว่าโอปอมีความน่ารักและหรูหราในขณะที่เซียวซีก็ดูอ่อนหวานและมีเสน่ห์ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่บัวไม่ซ้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับผมต่อไปนี้อาจจะพาไปดูมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีมุมมองอย่างไรต่อประเด็นนี้นะครับเรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวต่างชาติท่านนี้เขาให้มุมมองว่าฉันชอบเธอมากและรู้สึกได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดีอย่างแท้จริง และเธอเป็นตัวแทนของประเทศและวัฒนธรรมของเธอได้เป็นอย่างดีนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สองจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าฉันคิดว่าเธอคือคนนั้นนะครับเธอสง่างามและอ่อนโยนการปรากฏตัวของเธอครั้งนี้มีความโดดเด่นมากต่อกับมุมมองนี้นะครับก็มีชาวต่างชาติอีกคนเข้ามาตอบกลับไปว่าฉันเห็นด้วยมีออร่าอยู่รอบตัวเธอซึ่งคุณไม่สามารถละสายตาได้เมื่อเธอเดินผ่านนะครับชาวต่างชาติคนที่สามให้มุมมองว่าประเพณีที่สดใสจากการสร้างสรรค์ของชาวไทยชุดมีรายละเอียดและความประณีตมากถือว่าน่าทึ่งที่สุดนะครับชาวต่างชาติคนที่สี่ให้มุมมองว่าเธอสุดยอดจริงๆเธอโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนางงามถือว่าเป็นหนึ่งในนางงามที่ฉันชอบที่สุดนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ห้านะครับเป็นมุมมองของชาวไทยชาวไทยท่านนี้ให้มุมมองว่าโอปอสุชาตานะครับเป็นตัวแทนของประเทศไทยได้อย่างน่าภาคภูมิใจเธอเป็นความภาคภูมิใจและความสง่างามของประเทศชาติในทุกอย่างก้าวนะครับเธอแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมอันงดงามเป็นสัญลักษณ์ของความงามและวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริงดึงดูดทุกคนด้วยความสุขุมและความสง่างามของเธอรอยยิ้มที่สดใสและการปรากฏตัวอย่างสง่างามของเธอทำให้เธอสมควรได้รับเกียรติสูงสุดอย่างแท้จริงนะครับผมเรามาตามด้วยมุมมองที่หกนะครับเป็นมุมมองของชาวเม็กซิโกนะครับเขาให้มุมมองว่าขอส่งความรักจากเม็กซิโกสู่ประเทศไทยเธอมีความโดดเด่นและบุคลิกภาพดีเธอสมควรได้รับมงกุฎนะครับผมเรามาตามด้วยมุมมองที่เจ็ดนะครับจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าประเทศไทยน่าสวยมากหุ่นดีสูงยิ้มหวานและจริงใจนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่แปดจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าปีนี้ไทยโดดเด่นมากการแสดงของเธอในแต่ละวันแสดงให้เห็นว่าเธอสมควรที่จะอยู่ในอันดับต้นๆนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่เก้าจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่านางงามไทยคือนางงามจักรวาลคนใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เพราะเธอสวยฉลาดและมีความสามารถมากจิตใจดีถ่อมตนแต่โดดเด่นมาก Miss Universe ตัวจริงต้องคนนี้นะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สิบนะครับจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าเธอสวยและใจดีมากมีออร่าฉันหวังว่าเธอจะชนะนะนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สิบเอ็ดจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าออร่าแห่งความอ่อนโยนและความสง่างามนั้นจะพาเธอไปสู่จุดสูงสุดของการประกวดนะครับเรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าครั้งนี้เม็กซิโกขอสนับสนุนประเทศไทยเธอเป็นที่ชื่นชอบมากในหมู่ชาวเม็กซิโกนะครับแม้ว่าในเอเชียพวกเขาอาจจะไม่ชอบหรือสนับสนุนเม็กซิโก ในรายการประกวดอื่นๆ ก็ตามคงอัศจรรย์มากถ้าสาวเอเชียได้มงกุฎในปีนี้นะครับผมนั่นคือมุมมองของชาวต่างชาตินะครับมุมมองส่วนใหญ่ก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาวเม็กซิโกหรือชาวลาตินอื่นๆนะครับผมก็มีมุมมองของชาวไทยแค่มุมมองเดียวเท่านั้น ก็สามารถเห็นได้ว่าชาวต่างชาติที่เชียร์น้องโอปอเยอะมากๆนะครับในปีนี้และแอดก็มีความมั่นใจว่าเธอมีโอกาสที่จะชนะหรือว่าคว้ามงกุฎในปีนี้ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้เธอนะครับส่วนพี่น้องทางบ้านมีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย เรื่องราวในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก่อนลาจากกันขอให้พ่อแม่พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง ก่อนจากกันในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้าและอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับขอบคุณครับ